ซุปตาสาวช็อกโดนการ์ดตบกลางร้านอาหาร ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของฮอลลีวูดที่ทำเอาช็อกกันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อมีรายงานว่านักร้องสาว Britney Spears ถูกทำร้ายโดยบอดี้การ์ดของร้าน เมื่อวันพุธที่ผ่านมาหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเธอได้แจ้งความกับตำรวจทันที ตามรายงานกล่าวว่าบริตนีย์นั้นได้ไปทานอาหารร้านหรูย่านลาสเวกัสซึ่งเป็นร้านเดียวกันกับวิกตอร์ ด้วยความที่บริตนีย์นั้นเธอเป็นแฟนคลับของนักบาสทำให้เธออยากเข้าไปทักทายและถ่ายรูป และขอลายเซ็นเหมือนแฟนคลับปกติ บริตนีย์แตะไปที่หลังของนักบาสหนุ่มในขณะเดียวกันการ์ดของนักบาสได้เหวี่ยงแขนเข้าไปที่หน้าของเธอทำให้ล้มและแว่นหลุดกระเด็น หลังจากที่สาวบริตนีย์ตั้งสติได้แล้วเธอเดินกลับไปที่โต๊ะและการ์ดคนดังกล่าวได้เดินตามไป และพูดกับเธอว่า คุณเข้าใจดีนะว่าเวลาโดนแฟนๆรุมคุณเป็นยังไง เขาขอโทษและบริตนีย์ก็รับคำขอโทษแล้ว แต่สาวบริตนีย์คงจะตกใจมากๆเลยนะคะ เพราะด้วยฐานะของเธอนั้นก็เป็นซุปตาร์คนหนึ่ง ไม่คาดคิดเลยว่าจะโดนแบบนี้เนาะ